เด็กชายณัฐวุฒิเคียงคู่ เด็กชายธีรวิทย์บุภาลุน เด็กชายสุภวัฒน์บุตรทอง เด็กชายสุภวัฒน์ยงยุทธ เด็กชายสรายุทธชาวประจิม เด็กชายอชิรยาบุญเพ็ง เด็กชายแสงสหมิตรแสนโสม เด็กชายอนุชิตพันรัก เด็กชายกรวิทย์อินน้อย เด็กชายมงคลลายแดง เด็กชายสุนทรสิริฟองน้ำ เด็กชายสลันล้นเหลือ เด็กชายศิลาตุลาสกา เด็กชายณัฐดนัยเกื้อสูงเนิน เด็กชายรัชชานนท์นนททิพย์ เด็กชายสืบตระกูลยอดเพชร เด็กชายก้องภพรุ่งเรือง เด็กชายกิติธวัฒน์เหมฤทัย เด็กชายณัฐพลดวงแก้ว เด็กหญิงแพรไหมสุดสาคร เด็กหญิงอรวิมลบานเย็น เด็กหญิงกัญญาใจจันทร์ เด็กหญิงพัชริยาสิริคุณอนันต์ เด็กหญิงมรกตอินน้อย เด็กหญิงสุกัญญามั่งคั่ง เด็กหญิงสุภดาคำเพ็ง เด็กหญิงอนัญญาเทียนขัน เด็กหญิงอรนุชยั่งยืน เด็กหญิงกันนทิพาเข็มพัน เด็กหญิงยานีบุตรทิพย์ เด็กหญิงสิริลักษณ์วงแหวน เด็กหญิงสุภาทิพย์พลัง เด็กหญิงการดาวดีศรีติวัน